ครับก็สวัสดีครับผมจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้า Honda นะครับผมซึ่งผมซื้อมาจากร้านกงฮวดมอเตอร์สาขาแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะครับผมผมซื้อมา ตัวเครื่องนี้เป็น ของแท้นะครับผมแล้วก็ หางเป็นของแท้เหมือนกันครับผม วันนี้ผมตัดประมาณครึ่งวัน ครึ่งวันก็ทางนี้ผมตัดยังไม่เสร็จนะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตร ส่วนทางนี้ผมตัดไปประมาณสามร้อยเมตรครับผมแล้วก็ ตรงนี้อีกนิดหน่อยครับผมแล้วก็ มีคันนาครับผมคันนาที่ผมตัดก็ประมาณ ประมาณ สองไร่ครับผมประมาณสองไร่ แล้วก็ส่วนหญ้าตรงนี้ที่ผมไม่ตัด ที่ผมไม่ตัด ผมจะเอาไว้ให้พี่สาวนะครับพี่สาวแกเลี้ยงวัวพอดีผมว่าหญ้ามันสวยมากเลยก็ ก็เลยจะให้แกมาตัดครับผม หญ้าหนาเตอะเลยครับ <laughs> จะเป็นหญ้าดอกขาวหญ้าเป็น มันจะเป็นเกลือๆนะครับเหนียวมากครับหญ้าผมก็ตัดดีนะครับผม อัตราการสิ้นเปลืองครับผมตัดตั้งแต่ประมาณสามโมงเช้า ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็ประมาณเกือบลิตรครับผมเกือบลิตร แต่ได้เนื้อที่เยอะมากครับ เนื้อที่เยอะมาก เพราะว่า แค่เราเอานิ้วแตะ รอบมันขึ้นเร็วครับผม คันเร่งมันเดิน เดินเร็วมากๆแล้วก็หญ้ามันอ่อนด้วยครับผมมันก็เลยตัดง่ายได้เนื้อที่เยอะ แล้วก็ ทางร้านให้อุปกรณ์มาครบทุกอย่างครับ ยกเว้นผ้าขาวม้าของผมครับ <laughs> ผมถนัดแบบนี้จริงๆทางร้านมีสายสะพายให้ครับผม สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับผมพอใจมาก เพื่อนๆคนไหนอยากได้ของแท้ของดีต้องร้านกงฮวดมอเตอร์สาขาแก้งคอจังหวัดชัยภูมิครับผม ผมรับรองว่าของแท้แน่นอน ขอบคุณทางร้านด้วยครับที่แนะนำให้ผม ได้สิ่งดีๆครับผม ครับผมขอบคุณครับ